อยากได้โมเดลหรืออยากได้ต้นแบบผลิตภัณฑ์เราจะเสียเงิน 500-600 จ้างเขาปริ้นทำไมครับ ในเมื่อเราปริ้นเองได้ในงบไม่เกิน 60 บาท เครื่องปริ้น3มิติไม่ได้มีไว้แค่ปริ้นของเล่นหรือแค่ทำธุรกิจฟาร์ม แต่มันคืออาวุธใหม่ของผู้ประกอบการ SME ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวอะไรก็ตามที่ผมซื้อมาใช้เอง ถูกคุ้มและดี ผมจะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ติดตามคลิปวิดีโอผมที่เกี่ยวกับการเลือกเครื่องปริ้น3มิติ หรือว่าวิธีการใช้แบบเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งานด้วยตัวเองที่บ้าน เครื่องปริ้นรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเอามารีวิวนะครับก็จะเหมาะกับคนที่แบบเริ่มต้นอยากใช้เครื่องปริ้น3มิติเลย อยากเรียนรู้ หรืออยากซื้อไว้ใช้งานแบบทำของเล่นทำของใช้ในบ้าน ซึ่งบางคนพอซื้อไปใช้ละเริ่มได้ลองใช้อ่ะก็จะเริ่มเห็นโอกาสในการทำธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างปริ้นการเขียนแบบ การเอางานที่เราคิดเองเนี่ยออกมาทำเป็น product ขาย หรือผมเชื่อว่าเจ้าของธุรกิจหรือคนที่มีไอเดีย อยากจะทำโมเดลสินค้าที่เราเคยเขียนเคยจดไว้ในกระดาษอะออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์จริง ๆสำหรับธุรกิจก่อนที่จะไปจ้างหรือลงทุนผลิตอะงาน mock up มันก็เป็นเรื่องสำคัญมาก รวมถึงการนำเครื่องปริ้น3มิติไปผลิตชิ้นงานเพื่อจำหน่ายจริงก็สามารถทำได้ครับ
และนี่คือเครื่องปริ้น3มิติ Creality K2 Pro ที่เกิดมาเพื่อทำฟาร์มโดยเฉพาะครับ
เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น 2 กรณีในการใช้งานสำหรับธุรกิจนะครับ กรณีแรกก็คือคนที่อยากจะซื้อเครื่องปริ้น 3D ไปเปิดร้านสำหรับรับปริ้น 3D หรือว่าฟาร์มเครื่องปริ้นครับ
และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเจ้าของธุรกิจที่อยากจะซื้อเครื่องปริ้น 3D ไปเพื่อพัฒนาศักยภาพธุรกิจ SME ครับ
วิธีเลือกเครื่องปริ้นสำหรับฟาร์มอย่างแรกเลยคือเครื่องจะต้องมีความเสถียร เครื่องปริ้นสำหรับฟาร์มอ่ะมันจะต้องทำงานหนักมากนะ คุณจะต้องเปิดเครื่อง 24 ชั่วโมงในการทำงาน แล้วก็ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์
Creality K2 Pro มีโครงสร้างแบบ Die Cast Aluminum Frame
ซึ่งหมายความว่าตัวโครงสร้างหลักของเครื่องปริ้นตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยการฉีดขึ้นรูป เหมือนกับพวกเสื้อสูบรถยนต์ แล้วมันมีข้อดียังไงนะครับ โครงสร้างแบบนี้ทำให้จุดยึดน็อตต่างๆมันน้อยลง แล้วโอกาสเคลื่อนตัวหรือการบิดตัวจากการทำงานหนักหรือจากการใช้งานเยอะ หรือจากความร้อนสะสมก็จะน้อยลงด้วย ซึ่งจะลดความเสียหายในชิ้นงานเพราะตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้นิ่ง และลดการสั่นสะเทือนของตัวเครื่องในการใช้งานระยะยาวครับ ถ้าพูดง่ายๆคือเครื่องตัวนี้ใช้งานในระยะยาวจะไม่มีอาการน็อตหลวมครับ
เครื่องตัวนี้มีระบบ Dual AI Camera
ในตัวเครื่องเนี่ยเขามีกล้อง 2 ตัวเนาะก็จะมีกล้องตัวหนึ่งสำหรับถ่าย Time Lapse แล้วก็ใช้ร่วมกับกล้องอีกตัวหนึ่งที่ตรวจจับการทำงานครับ มันจะมีการตรวจจับชิ้นงานที่เสียนะครับ ซึ่งลดความเสี่ยงเวลาที่เราทำชิ้นงานและเกิดความผิดพลาด ถ้าใครเคยใช้เครื่องปริ้น3มิติบางรุ่น กลางคืนตั้งปริ้นไว้แล้วเช้ามาคือแบบกลายเป็นกองเส้นสปาเกตตี้สำหรับการทำธุรกิจนั่นคือเวลาแล้วก็เงินที่สูญเสียไปครับ ทั้งค่า filament ทั้งค่าไฟ ทั้งการเปิดเครื่องให้มันทำงานฟรีๆระบบการตรวจจับตัวนี้จะช่วยแจ้งเรามาในแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ แล้วก็หยุดทำงานเมื่อเครื่องทำงานผิดพลาดครับ สำหรับฟาร์มหรือธุรกิจการปริ้น 3D ทุกนาทีมันคือเงินนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วของเครื่องปริ้นจึงมีส่วนสำคัญมากๆ ยิ่งเครื่องพิมพ์เร็ว ยิ่งเครื่องพิมพ์ไว ยิ่งรับงานได้เยอะขึ้น
Creality K2 Pro พิมพ์ด้วยความเร็ว 600 มิลลิเมตรต่อวินาทีครับ ในขณะที่อัตราเร่งสูงสุดอยู่ที่ 20,000 มิลลิเมตรต่อวินาที ถ้าใครเคยใช้เครื่องปริ้นสมัยก่อนมาจะบอกว่าช้ามากนะครับ เพราะว่าเครื่องปริ้นสมัยก่อนพิมพ์ด้วยความเร็วแค่ 40-60 มิลลิเมตรต่อวินาทีเท่านั้นครับ
ถ้าใครเคยใช้เครื่องพิมพ์แบบประกอบสมัยก่อนนะครับ มันพิมพ์ช้ามากเลยนะ
มาพร้อมแผ่น plate ที่มีขนาดใหญ่ถึง 300 คูณ 300 มิลลิเมตรครับ
ผมให้ดูเทียบกับตัวผมนะ ตัวเครื่องเบิ่มเริ่มเลยนะ ถ้าเทียบกับพวกรุ่นเริ่มต้นนะ ขนาดแผ่น plate มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 18คูณ18 เซนหรือขยับขึ้นมานิดนึงรุ่นกลางๆ ก็แบบ 25คูณ25 เซนตัวนี้ได้ 30คูณ30 เซนแล้วก็สูง 30 เซนด้วย ซึ่งสำหรับฟาร์มเนี่ยเราสามารถจะรับงานที่มีขนาดใหญ่ได้มากขึ้นครับ และสำหรับคนที่เอาไปปริ้นงานเล็กๆนะครับจำนวนเยอะอย่าลืมนะพื้นที่ที่ใหญ่มากขึ้น หมายความว่าเราสามารถวางชิ้นงานได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
เครื่องตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นชุด combo นะครับ มันมาพร้อมกับระบบการสลับสีอัตโนมัติ หรือว่า CFS ซึ่งจะเป็นการใส่ filament แล้วก็อ่านค่า filament แบบอัตโนมัติครับ ซึ่งการอ่านค่า filament เนี่ยมันไม่ได้อ่านได้ทุกม้วนนะครับ มันจะมี filament ที่มันรองรับกับตัวเครื่องด้วย
คือปกติอ่ะผมเป็นคนใช้เส้นถูกๆในการทำงานปริ้นนะ เพราะว่าผมปริ้นพวกโมเดลพวกของเอามาเล่นเฉยๆนะครับ ถ้ามันปริ้นเส้นถูกๆ โดยที่หัวฉีดไม่ติดและไม่มีปัญหาได้ อันนี้คือดีมาก เพราะมันจะช่วยเพื่อนๆ ประหยัดต้นทุนในการทำงานด้วยครับ วันนี้ผม test ครั้งแรกนะ ลองเล่นอะไรแบบประหลาดๆเลยนะ ผมใส่เส้นคนละประเภทกัน แล้วก็เป็นคนละเกรดกันด้วยเนาะ เส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นตัว Hyper PLA นะครับของ Creality เองเลยที่เขาแถมมากับเครื่องนั่นแหละเนาะ กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมใช้เส้นแบบถูกๆเลย เจอเส้นนะครับซื้อถูกๆมาจากอินเทอร์เน็ตอ่ะม้วนหนึ่งแบบไม่ถึง 300 บาทนะครับแล้วก็เอามาปริ้นในงานชิ้นเดียวกันให้สีผสมกันด้วย คือปกติอ่ะผมเป็นคนใช้เส้นถูกๆในการทำงานปริ้นนะเพราะว่าผมปริ้นพวกโมเดลพวกของเอามาเล่นเฉยๆนะครับซึ่งถ้ามันปริ้นเส้นถูกๆโดยที่หัวฉีดไม่ติดและไม่มีปัญหาได้ อันนี้คือดีมาก เพราะมันจะช่วยเพื่อนๆประหยัดต้นทุนในการทำงานด้วยครับ
จากการทดสอบใช้ filament ราคาถูกปริ้นงานชิ้นเล็กๆ หรือระยะเวลาสั้นๆ ได้ครับ แต่ถ้าใช้งานต่อเนื่องยาวๆ เครื่องจะขึ้นโค้ด TE2761 ซึ่งเป็นการแจ้งปัญหาเซ็นเซอร์รวนจากความสกปรกของหัวฉีดครับ และเราก็สามารถรู้ปัญหาทั้งหมดจากตัวเครื่องได้ เพราะว่าเขามีระบบ AI ในการตรวจสอบพร้อมข้อมูลวิธีแก้ไขปัญหาครับสำหรับ filament ที่เหมาะกับตัวเครื่องถ้าใครจะใช้ PLA ผมแนะนำให้ใช้ตัว Hyper PLA ของ Creality ไปเลยนะครับ เส้นตัวนี้ราคาไม่ได้แพงมากถ้าเราซื้อช่วงโปรโมชั่นก็ตกกล่องหนึ่ง400 กว่าบาท ถ้าใครใช้ CFS ก็แนะนำให้ซื้อตัวที่มี RFID ด้วยนะครับ
ตอนนี้เพื่อนๆเห็นผมใช้งานเครื่องปริ้นในบ้านนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมชอบเอางานมาพ่นสีทำสีเองนะซึ่งถ้าเราชอบการทำโมเดลนะครับหรือว่าการทาสีเล่นนะอันนี้ซื้อเครื่องแบบไม่ต้องเป็น combo แบบสีเดียวมาก็ได้แต่มันไม่ใช่กับการทำธุรกิจครับนึกออกป่ะว่าถ้าเกิดเราต้องมาปริ้นของขายอ่ะแล้วเราต้องมานั่งแบบทำสีของทีละชิ้นน่ะต้องบอกตามตรงบางคนอาจจะไม่ได้มีความสามารถทางด้านศิลปะเนาะเพราะฉะนั้นกว่างานจะเสร็จอ่ะมันกินทั้งเวลาแล้วก็กินทั้งแรงงาน
ดังนั้นเครื่องปริ้นที่ใส่ได้หลายสีจึงมีประโยชน์มากสำหรับธุรกิจครับ Creality K2 Pro สามารถเชื่อมต่อกับ CFS ได้สูงสุดถึง 4 อัน ซึ่งหมายความว่าเพื่อนๆสามารถใส่สีได้สูงสุดถึง 16 สีเลยครับ
ในเชิงธุรกิจทำให้เพื่อนๆไม่ต้องแบบแกะ filament ออกไปแล้วเอาไปเก็บเปลี่ยนสีอย่าลืมนะครับว่าเราใช้ filament หลายสีเราก็ต้องเก็บ filament ในกล่องปลอดความชื้นแล้วเวลาจะเปลี่ยนสีต้องคอยยกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไอ้ตรงเนี้ยเป็นขั้นตอนหนึ่งเลยนะที่เสียเวลาในการทำงาน งานที่ทำสีเสร็จออกมาในตัวไม่ต้องทำสีงานไม่เลอะเทอะแล้วคุณภาพเหมือนกันทุกชิ้นงานนะครับมูลค่าของชิ้นงานอ่ะมันก็จะสูงขึ้นทันทีทีนี้เวลาเพื่อนๆเปิดร้านหรือทำฟาร์มเครื่องปริ้นอ่ะเราก็คงไม่อยากแบบนั่งเฝ้าเครื่องปริ้นอยู่กับบ้านใช่ป่ะบางทีเรามีธุระต้องไปข้างนอกเครื่องปริ้น3มิติอ่ะมันจะต้องควบคุมทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้ถ้าเป็นเครื่องปริ้นแบรนด์เนมทุกวันนี้นะมันก็มีแอปรองรับทั้งหมดแหละซึ่งแอปของตัว Creality อะครับเขาก็จะรองรับการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องปริ้นในแบรนด์เดียวกันทั้งหมดได้ตั้งแต่ 10 ถึง 20 ตัวเราสามารถดูการพิมพ์ผ่านมือถือได้เราสามารถสั่งพิมพ์นะครับแล้วก็สามารถรู้ status ค่าต่างๆของเครื่องปริ้นน่ะผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้ตลอดเวลา อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในเชิงธุรกิจนะครับก็คือเรื่องของการดูแลรักษาและการซ่อมบำรุงบางคนไม่รู้เนาะอาจจะซื้อเครื่องถูกมาเพราะการลงทุนเริ่มต้นมันต่ำกว่านะแต่ว่าพอเครื่องมีปัญหาพอเครื่องเสียไม่มีศูนย์บริการหาอะไหล่ไม่ได้หรือเวลาสั่งอะไหล่อ่ะต้องรอเป็นสัปดาห์สัปดาห์เพราะอะไหล่มาจากต่างประเทศ
Creality เนี่ยเขามีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอยู่หลายร้านครับ อย่างใน Shopee ก็จะมีร้าน Creality 3D Printer Thailand ซึ่งทางร้านก็มีการจำหน่ายตัวเครื่องมานานกว่า 4 ปีครับ ซึ่งปกติเวลาเราซื้อเครื่องปริ้นจากร้านไหนก็ตามครับหากเครื่องมีปัญหา ผมแนะนำว่าให้เข้าไปที่ร้านที่เราซื้อครับ เขาจะช่วยดูแลให้
ไม่ว่าเราจะซื้อร้านไหนก็ตามเราก็จะมีคนที่สามารถปรึกษาได้เกี่ยวกับเครื่องปริ้นรุ่นที่เราซื้อใครเคยมีประสบการณ์กับการใช้เครื่องรุ่นเก่าๆนะครับต้องมานั่งประกอบนั่ง calibrate พวกเครื่องรุ่นใหม่ๆสมัยนี้เราไม่ต้องมานั่งหมุน calibrate ด้วยมือกันแล้วนะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นการกดนะครับให้เครื่อง calibrate แบบ auto คือเครื่องสมัยนี้มันใช้ง่ายมากครับเพราะว่าเขาตั้งค่าทุกอย่างให้เราแบบอัตโนมัติเลย
สำหรับ Home Use หรือว่าคนใช้งานทั่วไปนะครับเขาจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Creality Cloud นะเป็น Community ที่เอาแบบมาแจกให้เราสามารถดาวน์โหลดฟรีอย่างแบบตัวนี้เป็นถังขยะท้ายเครื่องนะครับที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรครับปริ้นตามนั้นเลยไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าเครื่องก็จะทำให้เราทุกอย่างอัตโนมัติครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดถึงนะครับก็คือการรองรับวัสดุในการปริ้นและการควบคุมคุณภาพงาน ตัวนี้หัวฉีดเขาจะเป็นเหล็กกล้านะครับทำให้สามารถพิมพ์วัสดุที่มีส่วนผสมของคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ใยแก้วได้ หัวฉีดเขาจะไม่สึกหรอง่ายเหมือนหัวฉีดแบบทองเหลืองทั่วไปครับ หัวฉีดที่แถมมากับตัวเครื่องอาจจะเป็นขนาด 0.4 มิลลิเมตรซึ่งบางครั้งเราอาจจะมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดหัวในการทำงานนะครับตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถถอดเปลี่ยนหัวพิมพ์ได้ง่ายด้วยครับ
ตัวหัวฉีดของเครื่องสามารถทำความร้อนได้สูงสุดอยู่ที่ 300 องศาครับ ในขณะที่ฐานเพลทของเครื่องเนี่ยสามารถทำความร้อนได้สูงสุดอยู่ที่ 110 องศา
พิมพ์ ABS พิมพ์ ASA พิมพ์ไนลอนได้แล้วผมกำลังสั่งวัสดุตัวใหม่มาเดี๋ยวจะทดลองทำเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูเนาะคือจะหาวัสดุที่นิ่มที่สุดเพราะมีคนถามมาเยอะมากนะครับนิ่มแบบเหมือนซิลิโคนก็คือตัว PEA83 เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าตัวเครื่องนี้มันสามารถปริ้นได้หรือเปล่าแน่นอนนะครับสำหรับธุรกิจนะถ้าเครื่องปริ้นเราสามารถพิมพ์วัสดุได้หลากหลายชนิดมากกว่า PLA มูลค่าชิ้นงานในการพิมพ์ของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยบางคนอาจจะอยากพิมพ์วัสดุที่นิ่มเป็นพิเศษบางคนต้องการทนความร้อนเป็นพิเศษบางคนต้องการความแข็งเป็นพิเศษเช่นบางคนอยากได้ไปทำพวกอะไหล่รถนะครับนึกออกไหมบางทีเฟืองหน้าปัดเฟืองกระจกเวลามันแตกไปหรือเสียหายไปเนี่ยอะไหล่รถเก่าๆบางรุ่นมันหาซื้อยากผมจะบอกว่าอะไหล่รถผมได้เครื่องปริ้น3มิติช่วยมาหลายรอบแล้วนะและแน่นอนนะตัว CFS เนี่ยมันจะเป็นระบบอบเส้นในตัวนะครับก็คือควบคุมอุณหภูมิเส้นแล้วก็ความชื้นนะทำให้เส้นของเรามีอายุการใช้งานนานขึ้นแล้วก็ไม่เสียเร็วนะครับรวมถึงตัวตู้นะครับที่ควบคุมอุณหภูมิการที่ทำงานในตู้ chamber แบบนี้มันจะลดความเสียหายและกลิ่นของชิ้นงานได้เยอะมากอย่าลืมว่าวัสดุบางชนิดนะครับเราต้องบอกว่ามันอาจจะมีกลิ่นในการทำงานเลือกนึกถึงคนที่เปิดฟาร์มดิมี20ตู้30ตู้อยู่ในห้องแล้วก็อบไปด้วยกลิ่นของพวก filament เจ้าของกิจการหรือคนที่ทำงานอยู่ในนั้นก็อาจจะไม่สบายใจหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตู้อบพวกนี้นอกจากควบคุมความชื้นในการทำงานวันที่ฝนตกนะครับตัวชิ้นงานของเราก็จะไม่เกิดความเสียหายถ้าใครเคยดูคลิปผมเคยบ่นนะว่าโอ้เครื่องแบบ open เวลาที่วันที่ฝนตกอะครับบ้านเกิดความชื้นนะงานปริ้นออกมาคือพังเละเทะหมดเลยต้องคอยมาจิ้มจิ้มจิ้มปรับมีตู้อบแบบนี้ก็จะช่วยลดความเสียหายของชิ้นงานได้ในตัวเครื่องเนี่ยเขามีแผ่นกรองด้วยนะเพราะฉะนั้นลมที่ออกมาจากตรงนี้มันก็จะมีกลิ่นของ filament น้อยลง แน่นอนนะครับทุกอย่างในการทำงานมันก็เป็นต้นทุนนะครับรวมถึงค่าไฟด้วยอย่าลืมว่าการปริ้นงานเนี่ยมันใช้เวลายาวนานนะบางงานนี่ปริ้นไปแบบ2วัน3วันก็มีบางคนอาจจะกังวลว่าโอ้โหปริ้นอย่างเงี้ยค่าไฟแพงแน่ๆผมต้องบอกก่อนค่าไฟในการปริ้นงานอ่ะมันไม่ได้แพงครับโดยเฉลี่ยที่ผมคำนวณอ่ะตกชั่วโมงนึงอ่ะไม่เกิน50สตางค์
อย่างตัวนี้ขนาดทำงานเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 70-80 วัตต์ครับ
มันไม่ได้กินไฟเท่ากันตลอดเวลานะ อย่างที่ผมวัดอ่ะช่วงต่ำสุดก็อาจจะอยู่ประมาณ 40 วัตต์ ช่วงสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 160 วัตต์ เพราะตัวเครื่องอ่ะมันจะมีการทำความร้อนเป็นจังหวะ และบางจังหวะเนี่ยเขาก็จะใช้พัดลมทำให้มันเย็นลง แต่จากที่คำนวณมาคร่าวๆนะครับ 1 ชั่วโมงกินไฟอยู่ที่ 50 สตางค์ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปริ้นงาน 24 ชั่วโมง
ค่าไฟตลอด 24 ชั่วโมงก็แค่ 12 บาทเท่านั้นครับ
พวกเครื่องปริ้นรุ่นใหม่ๆอะครับเขาจะมาพร้อมระบบประหยัดพลังงานนะ ซึ่งเขาจะมีระบบการจัดการความร้อนที่ดีมากๆ อีกเรื่องหนึ่งนะที่จะต้องพูดถึงก็คือการจัดวางพื้นที่ อันนี้คือแบบจะบอกว่าสำคัญมาก นึกออกไหมเวลาเราเปิดร้านนะครับ เราอยากจะตั้งเครื่องฟาร์ม พื้นที่เช่าร้านของเราอ่ะมันก็เป็นเงิน มันมีพื้นที่จำกัด ถ้าเราเคยเห็นเครื่องบางรุ่นนะครับ ตัวเครื่องวางอยู่นะครับ แล้วก็ตัวสีนะโลสีแยกแยกแยกออกมาวางข้างๆทำให้การวางพื้นที่มันเกะกะมากๆ การออกแบบตัวเครื่องที่เราสามารถวางตัว CFS หรือว่ากล่องเก็บเส้นไว้ด้านบนได้แบบนี้ครับ มันก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ ทีนี้สำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ลงทุนซื้อเครื่องไปแล้วเมื่อไหร่จะคืนทุน เครื่องจะคืนทุนได้นะครับ เราก็ต้องทำธุรกิจที่มีกำไร การทำธุรกิจของเครื่องปริ้น 3D หรือฟาร์มเครื่องปริ้นมันอาจจะไม่ใช่แค่รับจ้างปริ้นงานอย่างเดียวเนาะการเขียนแบบก็ส่วนหนึ่งหรือการผลิตชิ้นงานโมเดลหรือ complete ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งอันนี้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว เรื่องการตลาดผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเพราะแต่ละคนอาจจะมีวิธีการทำธุรกิจที่แตกต่างกัน ของบางชิ้นน่ะทำยากใช้เวลานานมากนะแต่กำไรน้อย ซึ่งของบางชิ้นน่ะมันทำง่ายใช้เวลาน้อย แต่กำไรเยอะก็มี อย่างพวกอะไหล่รถสั่งทำอ่ะผมจะบอกว่ากำไรมันเยอะมากนะ เพราะว่าอย่างผมเป็นเจ้าของรถอ่ะผมอยากได้เฟืองกระจกตัวเดียว ถ้าผมหาทั้งประเทศ หรือหาที่ไหนไม่ได้ก็ตาม ผมมีแค่แบบที่มันเป็นรูป หรือมีแบบตัวเก่าที่มันพังแล้วอ่ะผมส่งไปร้านให้เขาวัดเข้าสเกลแล้วปริ้นออกมาให้มันเหมือนกับของเดิมได้อ่ะผมเป็นเจ้าของรถโบราณคลาสสิกราคาแบบหลายๆแสนอ่ะงานชิ้นเล็กๆ ราคาหลักพันผมก็ซื้อนะ แต่ในทางกลับกันคุณไปปริ้นแบบ art toy ตัวใหญ่เท่ากำปั้นเลย ไปเทียบกันในท้องตลาด โอ้ร้านขายของก็ขายกันตัวละ 200-300 เราจะไปปริ้นขายแบบตัวละ 500-600 คนซื้อเขาก็คิดหนักครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถปริ้นของชิ้นหนึ่งแล้วขายได้กำไรชิ้นละสัก 250 หมายถึงกำไรอย่างเดียวนะ 250 เครื่องตัวนี้ชุด combo ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,500 บาท ถ้าเพื่อนๆสามารถทำกำไรกับชิ้นงานที่ปริ้นได้อะชิ้นละ 200 บาท เพื่อนๆก็ปริ้นงานประมาณ 230 ชิ้นนะครับก็คืนทุนตัวเครื่องไปเรียบร้อย ซึ่งถามว่า 230 ชิ้นเหมือนเยอะไหม ต้องบอกว่าสมัยก่อนอ่ะผมก็คิดว่ามันเยอะนะ แต่หลังจากมีเครื่องปริ้น 3D อ่ะผมจะบอกว่ามันไม่เยอะเลย ผ่านไปไม่ถึง 4 เดือนอ่ะผมปริ้นงานมาแล้วมากกว่า 300 ชิ้นสำหรับร้านสำหรับฟาร์มการปริ้นงาน 2-300 ชิ้น ไม่ใช่เรื่องที่ยากครับ นึกออกไหมเจ้าของกิจการอ่ะบางทีอ่ะเขาอยากจะปริ้นงานที่มันเป็นแบบ limited เป็นแบบ unique ของเขาอ่ะแค่100ถึง200 ชิ้นน่ะคุณรับออเดอร์เดียวอ่ะบางทีคืนทุนค่าเครื่องไปเลยนะ นั่นคือส่วนของคนที่อยากเปิดร้านหรือเปิดฟาร์มปริ้น 3D ทีนี้มาดูในแง่มุมของผู้ประกอบการ SME กันบ้างครับ คือบางคนเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนาะมีไอเดียเยอะล้นหลามเลยเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์มาหรือแบบมีไอเดียในการออกแบบผลิตภัณฑ์แปลกๆสมัยก่อนนะเราเขียนแบบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปจ้างร้านทำโมเดลบางทีแบบทำน้อยเขาก็ไม่เอาเขาจะเอาแบบ100-200 ชิ้นขึ้นไปขายได้หรือยังขายไม่ได้ก็ไม่รู้นั่นคือต้นทุนที่ผู้ประกอบการจะต้องเริ่มลงทุนตั้งแต่วันแรกที่คุณอยากจะทำธุรกิจหมายความว่าถ้าเรามีไอเดียอะไรบางอย่างนะครับเราอยากจะทำเราเขียนแบบอาจจะไปจ้างเขียนแบบก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครเขียนแบบเป็นก็สามารถเขียนแบบแล้วก็สั่งปริ้นออกมาทดสอบชิ้นงานตัวเองได้เลยเราสามารถทดลองปริ้นออกมา 10-20 ชิ้นเพื่อทดลองขายทำตลาดได้แล้วสมมุติถ้าเกิดมันขายดีคุณก็เอาแบบตัวเดียวกันที่คุณทำในเครื่องปริ้น3มิติไปส่งโรงงานทำพลาสติกทำเป็นแบบระบบใหญ่ๆเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดมันขายไม่ดีคุณก็สามารถออกแบบใหม่แล้วทำผลิตภัณฑ์ทดสอบออกมาขายเรื่อยๆได้หรือบางคนอาจจะแบบอยากทำแค่แบบซีรีส์ละ100ชิ้น200ชิ้นการลงทุนกับเครื่อง3มิติพวกนี้คือจะบอกว่าคุ้มทุนได้เร็วมากครับไอเดียในการทำธุรกิจทำอะไรได้บ้างอาจจะทำของตกแต่งบ้านของจัดระเบียบในบ้านอุปกรณ์แกดเจิตอะไรที่ตัวเองมีปัญหาก็ดีไซน์ออกมาในตลาดวงการรถยนต์อะไหล่รถยนต์อะไหล่มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนต้องไปสั่งทำเป็นไฟเบอร์นะครับไปทำ CNC ซึ่งวัสดุในงานปริ้นทุกวันนี้มันมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะเอาไปทำอะไหล่รถบางอย่างได้นะมันก็มีวัสดุที่รองรับในการปริ้นครับหรืออย่างบางคนนะครับต้องการแบบงาน art toy ส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับทุกวันนี้เนี่ยเห็นไหมผมก็ทำ art toy ของตัวเองเลยเป็นรูปตัวเราเองหรืออยากจะทำโมเดลผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะขายจริงอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันเพื่อนๆนึกออกมาบางทีเรามีไอเดียในการผลิตผลิตภัณฑ์เนาะเราไปจดสิทธิบัตรการจดสิทธิบัตรมันต้องใช้เวลาแล้วบางทีเราจะไปผลิตชิ้นงานตัวอย่างแบบหลุดออกไปทำให้คู่แข่งของเราเห็นแบบเราก่อนหรือบางทีโรงงานผลิตเอาแบบเราไปขายหรือเอาแบบเราไปใช้งานเลยการที่เรามีเครื่องแบบนี้เราสามารถทำผลิตภัณฑ์โมเดลของเราจริงๆออกมาแล้วเป็นความลับในบริษัทของเราโดยที่ไม่รั่วไหลครับผมเชื่อว่าแบบในการออกแบบผลิตภัณฑ์ของหลายๆคนน่ะมีมูลค่าสูงกว่าเครื่องปริ้นตัวนี้ซะอีกระยะเวลาการส่งมอบงานนะครับเครื่องปริ้นสมมติตัวเดียวกันเลยเนาะเราไปจ้างเขาปริ้นน่ะมันจะต้องมีระยะเวลาในการรอคิวหรือการรับงานซึ่งอาจจะใช้เวลาตั้งแต่3ถึง7วันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครื่องปริ้นที่บ้านนะก็คือแบบปริ้นเสร็จก็ใช้งานได้เลยสำหรับเจ้าของธุรกิจ SME ผมแนะนำว่าการซื้อเครื่องปริ้น3มิติคุณอย่ามองว่าคุณซื้อเครื่องปริ้น3มิติคุณมองว่าซื้อพนักงาน1คนที่สามารถทำงานให้คุณได้ตลอด24 ชั่วโมงและสำหรับการทำธุรกิจต้นทุนที่แพงมันไม่ใช่ตัวเครื่องหรอกครับแต่มันคือเวลาที่เราเสียไปในการทำงานถ้ามีเครื่องแบบนี้สามารถช่วยประหยัดเวลาและการทำงานให้เพื่อนๆได้ก็น่าจะคุ้มค่าครับสุดท้ายการซื้อเครื่องปริ้น3มิติแบบนี้จะคุ้มค่ากับธุรกิจ SME ของเพื่อนๆหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเองนะครับ เพราะว่าการทำธุรกิจของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกัน แต่สำหรับคนที่อยากจะซื้อเครื่องไปเปิดฟาร์มหรือเปิดร้านนะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ผมแนะนำตอบโจทย์ทุกการใช้งานสำหรับงานปริ้น3มิติครับ และสำหรับเพื่อนที่อยากได้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอรวมถึงในตะกร้านะครับ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อเองกันได้เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วกำลังจะตัดสินใจกดซื้อลองฟังความคิดเห็นจากผมอีกนิดนึงนะ ผมต้องบอกทุกคนนะว่าเครื่องปริ้น3มิติตอนนี้ผมมีทั้งหมด 3 ตัวนะ 3 ยี่ห้อแตกต่างกัน แต่ละตัวมีข้อดีในการใช้งานที่แตกต่างกันครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นเลยเป็นมือใหม่เลย ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องปริ้น3มิติเลยนะครับแล้วอยากซื้อมาเพื่อจะสนองความต้องการตัวเองแล้วแบบซื้อมาปุ๊บแล้วปริ้นงานได้แบบง่าย ๆเลย ผมยังไม่แนะนำตัวนี้นะ คือผมจะบอกว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ราคาค่อนข้างสูงครับเหมาะกับการลงทุนเพื่อทำธุรกิจ หรือเหมาะกับคนที่แบบอยากได้เครื่องแบบโปรนะมีความรู้การปริ้น3มิติ หรือการเขียนแบบ 3D มาบ้างแล้ว อยากได้เครื่องแบบโปรที่ตอบโจทย์ในการใช้งานทุกรูปแบบตัวนี้โอเค แต่ถ้าคิดจะซื้อมาปริ้นโมเดลเล็กๆ พวงกุญแจตุ๊กตาของเล่น ตัวนี้ก็อาจจะราคาสูงไปแล้วก็ฟังก์ชันใช้ยากไปสักหน่อยหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็การทำงานแล้วกันนะครับ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 1 ล้าน Subscribe ลืมติดตามใน TikTok Line Official รวมถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเครื่องพิมพ์3มิติไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะใช้งานยังไง หรือว่านึกไม่ออกนะครับว่าจะปริ้นอะไรนะ ผมทำคลิปวิดีโอเป็นตอนสั้นๆไว้นะครับ ลงทุกวันใน Shorts แล้วก็ TikTok นะครับ รวมถึง Facebook ด้วยลองไปจริงๆ ลงทุกช่องทางแหละ ก็ไปติดตามดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย